วันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หน่วยราชการในพระองค์ เชิญถุงพระราชทานกำลังใจมอบแก่โรงพยาบาลศิริราช เพื่อเป็นกำลังใจในการปฏิบัติงาน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สิ่งของในถุงพระราชทานกำลังใจ นอกจากเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆแล้ว ยังมีเข็มกลัดพระราชทานกำลังใจ ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงออกแบบด้วยพระองค์เอง การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ บุคลากรทางการแพทย์ต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีอย่างหาที่สุดมิได้